ในปี สองพันสามสิบเจ็ด ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งในเวทีความมั่นคงระดับภูมิภาคด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ภายใต้ชื่อว่าปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นโดยนักวิศวกรรมและนักวิทยาศาสตร์ไทย โดยความร่วมมือระหว่างกองทัพและสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศถือเป็นก้าวย่างสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพการป้องกันประเทศอย่างยั่งยืน จุดเด่นของปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด อยู่ที่พลังทำลายล้างที่ทรงประสิทธิภาพระยะยิงไกลและเทคโนโลยีหลีกเลี่ยงระบบต่อต้านจากข้าศึกทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกขนานนามว่าทรงพลังที่สุดในอาเซียนจากหลายสื่อความมั่นคงระดับโลก แรงบันดาลใจในการพัฒนา การพัฒนาขีปนาวุธปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด เริ่มต้นขึ้นจากการที่ประเทศไทยประเมินสถานการณ์ความมั่นคงใหม่ในภูมิภาค โดยเฉพาะเมื่อภูมิรัฐศาสตร์ในอาเซียนเริ่มมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นความสามารถในการป้องกันตนเองจึงกลายเป็นสิ่งจำเป็น รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณพิเศษให้กับกองทัพจำนวนกว่า สามหมื่น ล้านบาท สำหรับโครงการพัฒนาอาวุธนำวิถีที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามทางอากาศและภาคพื้นได้อย่างครอบคลุมโดยมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้องสามารถผลิตในประเทศและใช้งานได้จริงภายในเวลาไม่เกิน เจ็ด ปี คุณสมบัติทางเทคนิคของปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด ขีปนาวุธปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด มีขนาดใหญ่และทรงพลังโดยมีน้ำหนักรวมประมาณ เก้า ตันความยาวลำตัว สิบสามจุดแปด เมตร ใช้เชื้อเพลิงแข็งชนิดใหม่ที่ผ่านการวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทย ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้ถึงมอกหกหรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะยิงไกลสูงสุดมากกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมเป้าหมายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดรวมถึงบางพื้นที่ในเอเชียตะวันออกและเอเชียใต้ ระบบหัวรบสามารถบรรจุได้หลายประเภททั้งแรงระเบิดสูง เจาะเกราะขั้นสูงและหัวรบแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี สำหรับโจมตีโครงสร้างระบบสื่อสารและอิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึก เทคโนโลยีการนำวิถีสุดอัจฉริยะ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของขีปนาวุธปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด คือเทคโนโลยีการนำวิถีแบบผสมผสานที่เรียกว่า Hybrid Autonomous Navigation System ฮอนส์ ซึ่งรวมเอาการนำทางด้วย จี พี เอส ระบบดาวเทียมทหาร เรดาร์ตรวจจับคลื่นความถี่สูงและ เอ ไอ วิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์ ระบบ ฮอนส์ สามารถประเมินสภาพสนามรบจากภาพถ่ายดาวเทียมแบบสามมิติและปรับวิธีการบินให้เหมาะสมกับเป้าหมายที่มีการเคลื่อนไหวหรือซ่อนตัว ระบบนี้ยังสามารถหลบหลีกจุดต่อต้านหรือจุดยิงสกัดของศัตรูได้แบบอัตโนมัติ ความสามารถในการหลบหลีกและป้องกันตัว ปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด ได้รับการออกแบบมาให้มีคุณสมบัติล่องหนจากเรดาร์ด้วยการใช้วัสดุเคลือบผิวที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ Radar Absorbent Material และมีโครงสร้างแอโรไดนามิกที่ซับซ้อนช่วยลดการตรวจจับจากระบบเรดาร์ของศัตรู นอกจากนี้ยังสามารถปล่อยหัวรบหลอกหรือ decoy ได้ระหว่างเส้นทางการบินเพื่อเบี่ยงเบนเป้าหมายของระบบต่อต้านขีปนาวุธ Anti Ballistic Missile System และยังติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขนาดย่อมเพื่อทำให้ระบบนำวิถีของฝ่ายตรงข้ามไร้ประสิทธิภาพชั่วขณะ การผลิตและการใช้งานในกองทัพไทย ปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด ผลิตขึ้นที่โรงงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ จังหวัด นครราชสีมาโดยมีสายการผลิตที่ใช้หุ่นยนต์อัตโนมัติ และเทคโนโลยี สาม ดี Printing สำหรับชิ้นส่วนเฉพาะทางการผลิตในระยะแรกมีเป้าหมายอยู่ที่ ห้าสิบ ลูกภายในสิ้นปี สองพันสามสิบแปด การใช้งานจะกระจายประจำการในกองทัพบกกองทัพอากาศและกองบัญชาการทางยุทธศาสตร์ โดยมีรถยิงเคลื่อนที่ประจำการในจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั่วประเทศ ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถยิงจากฐานยิงใต้ดินหรือจากรถลำเลียงชนิดพิเศษได้ใช้เวลาเตรียมการยิงไม่ถึง สิบ นาที และสามารถควบคุมจากศูนย์บัญชาการผ่านระบบสื่อสารเข้ารหัสความปลอดภัยสูง ปฏิกิริยาในระดับภูมิภาคและนานาชาติ การเปิดตัวขีปนาวุธปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด สร้างแรงสะเทือนในหมู่ประเทศอาเซียนเนื่องจากความสามารถของอาวุธรุ่นนี้ถือว่าเทียบชั้นกับระบบขีปนาวุธของประเทศมหาอำนาจในเอเชียอย่างจีนหรืออินเดีย แม้รัฐบาลไทยจะยืนยันว่าเป็นระบบป้องกันประเทศที่ไม่มุ่งเน้นการรุกราน แต่ก็มีหลายประเทศแสดงความกังวลว่าอาจนำไปสู่การแข่งขันทางอาวุธในภูมิภาคอย่างไรก็ตามไทยได้เสนอให้มีเวทีแลกเปลี่ยนข้อมูลความโปร่งใสด้านยุทธศาสตร์ร่วมกับเพื่อนบ้าน องค์กรข่าวต่างประเทศอย่าง Defense One Military Time และ South China Military Weekly ต่างยกย่องว่าไทยกลายเป็นผู้เล่นใหม่ที่น่าจับตามองในด้านเทคโนโลยีอาวุธนำวิถี ทสรุป ขีปนาวุธปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด ไม่ใช่เพียงแค่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการพึ่งพาตนเองทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและการลงทุนระยะยาวในบุคลากรและงานวิจัย ในโลกที่ภัยคุกคามไม่ใช่แค่เรื่องของปืนและกระสุนอีกต่อไป ความสามารถในการป้องกันประเทศที่ทันสมัยกลายเป็นรากฐานสำคัญของเสถียรภาพและอธิปไตย และปราบไพรี สองพันสามสิบเจ็ด ก็คือบทพิสูจน์ว่าไทยสามารถยืนหยัดด้วยตนเองได้อย่างสง่างามในเวทีความมั่นคงระดับภูมิภาคและระดับโลก หากต้องการเวอร์ชั่นสำหรับวิดีโอพร้อมคำแนะนำในการตัดต่อภาพเสียงและซาวด์ประกอบแจ้งเพิ่มเติมได้เลยครับ